พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตไทยและกงสุลไทยใหญ่ไทยที่ประจำการในต่างประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จลงณท้องพระโรงศาลาเริงวังไกลกังวลหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายสุรเกียรติเสถียรไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนำคณะเอกอัครราชทูตไทยและกงสุลใหญ่ไทยที่ประจำการในต่างประเทศพร้อมด้วยนายประชาคุณะเกษมที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและข้าราชการระดับปลัดกระทรวงการต่างประเทศรองปลัดกระทรวงการต่างประเทศและอธิบดีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในโอกาสที่กระทรวงการต่างประเทศจะจัดการประชุมเอกอัครราชทูตไทยและกงสุลใหญ่ไทยทั่วโลกระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โอกาสนี้ได้มีพระบรมราโชวาทกับผู้ที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถึงการออกไปปฏิบัติหน้าที่ในต่างประเทศซึ่งก็เปรียบเสมือนตัวแทนของประเทศที่จะช่วยรักษาความมั่นคงของชาติโดยการนำเอาความรู้ด้านต่างๆไปเผยแพร่และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในประเทศนั้นๆอันจะก่อให้เกิดความสงบสุขขึ้นในโลกซึ่งจะส่งผลดีต่อประเทศ
สงบได้ ในการที่จะให้โลกมีความผาสุกความสงบและความเจริญ ถ้าดู ข่าว ทุกวัน ก็จะทราบได้ว่า ทั้งในประเทศไทย ทั้งต่างประเทศทั่วโลก มีความไม่ผาสุกไม่สงบอย่างมากๆฉะนั้นการที่ท่านไป และสามารถที่จะ มีส่วน ที่จะทำให้ นำวิธีการที่จะทำให้ มีความสงบได้ ก็เป็นประโยชน์ทั้ง ต่อประเทศไทยทั้งต่อ ประเทศทั่วโลก จะเป็นประเทศที่เราเห็นว่าเป็นเพื่อนเป็นมหามิตร หรือจะเป็นประเทศที่เราไม่ค่อยชอบ ก็ ทุกประเทศจะได้ประโยชน์ และเมื่อทุกประเทศได้ประโยชน์เราก็ได้ประโยชน์ อันนี้ก็เป็น สิ่งที่อยากจะตักเตือน ท่านผู้ที่เป็น เจ้าหน้าที่ฝ่าย คณะทูต ซึ่งจะ ได้ทำประโยชน์ได้ทำหน้าที่ โดยสมบูรณ์ ถ้าเข้าใจ
สมเด็จพระ